เปิดยอดกฐินเบลล่าราณีได้เยอะมาก จากกรณีที่นางเอกสาวชื่อดังเบลล่าราณีได้โพสต์ภาพสมุดบัญชีพร้อมทั้งระบุข้อความในโพสต์ว่า สรุปยอดทำบุญกฐินสามัคคีวัดพระยาสุเรนค่ะ รวมบุญผ่านบัญชีธนาคารรวมถึงเงินส่วนตัวของเบลและครอบครัวเป็นจำนวน 424,722 บาท 98 สตางค์ พวงมาลัยจากแฟนคลับ และเงินสดที่ร่วมด้วยภายหลัง รวมเป็นเงินทั้งหมด 505,865 บาท 98 สตางค์ค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ก็เรียกได้ว่ายอดกฐินกองนี้ของเบลล่ายอดสูงมากๆ ถึง 500,000 กว่าบาทเลยทีเดียวทางทีมงานก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเบลล่าและแฟนๆด้วยนะคะ